กลับมาพบกันในรายการ Giff me five นะคะ คุณผู้ชมยังอยู่กับเรื่องราวข่าวสารที่ดีๆนะคะเยอะมากเลยนะคะ
ใช่ครับ
ในช่วงนี้ยังมีคำถามต่อเนื่องค่ะ คุณหมอคะ
ฮะฮะ
ถามว่าผู้สูงวัยเมื่อกี้เราคุยกันไปแล้ว
ครับผม
ต้องการการดูแลร่างกายสึกหรอมีความเสื่อม
ฮะ
ครับ
ถามว่าสารอาหารอะไรที่เหมาะกับวัยนี้โดยเฉพาะเลยที่แบบขาดไม่ได้คุณหมอ
ครับ
ฮะจริงๆแล้วคนที่สูงวัยเนี่ยต้องการสารอาหารทุกหมู่เหมือนเดิม
ค่ะ อืม
ฮะโดยที่ขาดไม่ได้เพราะฉะนั้นจะต้องหาของอย่างเช่นข้าวมันคงจะทานข้าวได้อยู่แล้วเพราะว่าข้าวเป็นของที่เคี้ยวง่าย
ค่ะ อืม
ครับ
ค่ะ
แต่พอเป็นโปรตีนเนื้อสัตว์เนี่ยก็ต้องมีนม
อืม
ถ้าเกิดทานนมไม่ได้ทานเนื้อสัตว์ก็ต้องเนื้อที่ย่อยง่ายๆเช่นเนื้อปลาเคี้ยว
ค่ะ อ
ครับ
ง่ายๆฮะ
า
หรือว่าถ้าเป็นเนื้อหมูเนื้อวัวก็ต้องปั่นมูลิเนกเลยฮะปั่นให้มัน
อื
อ๋
เป็นเนื้อบด
มครับ
อ
นะก็จะกินได้ง่าย
ครับ
ฮะผักเนี่ยนะฮะคนสูงวัยไม่ควรจะกินผักสดแล้วเพราะว่าผักสดเนี่ยมันย่อยยาก
ค่ะ
อืม
อืม
ให้กินผักต้มผักผัดผักนึ่ง
ครับ ครับ
อื
ผัดผักคะน้าผัดต้มผักตำลึงนึ่งต้มเป็นแกงจืดผักอะไรเงี้ยฮะ
ม อ๋อ
ครับ
ก็จะดีกว่าใช่ฮะ
ก็ทานง่าย ค่ะ
ผลไม้ก็เลือกผลไม้ที่ง่ายๆเช่น
ครับ
ค่ะ
มะละกอสุก
ค่ะ
ครับ
มะละกอสุกถูกไหมฮะ
อา
ครับ
หรือว่ากล้วย
กล้วย อา
ครับ
นะที่มันจะเคี้ยวง่ายๆไม่ใช่เลือกที่มันยากๆแล้วก็ผลไม้ที่ร้อนในง่ายป่วยกินแล้วป่วยเสมอเช่นทุเรียนก็ต้องไม่ให้กิน
ครับ อืมครับ
เออทุเรียนไม่ได้ไม่ได้นะ
ทุเรียนนี่กินแล้วป่วยเสมอเลยฮะ
ครับ
เออ
ไม่ร้อนในก็ท้องอืดท้องเฟ้ออะไรเงี้ย
ห้ามนะ
ครับครับ
ดังนั้นดูแลการกินถ้าเขาเขาต้องการแคลเซียมมากดังนั้นเขาต้องกินนมทุกวัน
ครับ
ค่ะ
ทีนี้บางคนทานไม่ได้เหม็นคาว
ครับ
ถ้าทานไม่ได้ก็ต้องกินแคลเซียมเสริมเป็นเม็ดซึ่งตอนนี้คุณหมอเขาก็มีนะ
อืม
เยอะแยะ
เยอะแยะไปหมดนะฮะ
ครับ
ค่ะ
จำเป็นไม่งั้นจะต้องยากที่จะหาแคลเซียมในอาหาร
ครับ
นอกจากต้องกินปลาป่นทุกวันอะไรเงี้ยซึ่ง
อืม
ครับ
มันยากที่จะทำได้ทุกวัน
ครับ
ค่ะ
ก็ต้องไม่นมก็แคลเซียมเสริมไปเลย
ครับครับ
ต้องดูแลให้ครบถ้วนทั้งห้าหมู่
ใช่ใช่
ฮะ
นะคะเออ
คุณมดครับ คุณหมอครับ แล้วถ้าเกิดสำหรับบุตรหลานที่กำลังดูแลนะครับ คุณพ่อคุณแม่อยู่นะครับสำหรับวัยสูงวัยแล้วเนี่ย
ฮะ ฮะ
มีสัญญาณเตือนภัยอะไรบ้างครับว่าดูแลคุณพ่อคุณแม่แล้วเนี่ยจะส่งสัญญาณว่ากำลังจะเป็นโรคร้ายอย่างนั้นอย่างนี้บ้าง มีอะไรแนะนำไหมครับ
เอ่อหลักการที่สำคัญที่สุดคือว่าให้คุณพ่อคุณแม่ต้องดูแลคุณพ่อคุณแม่ให้อยู่กับลูกคนใดคนหนึ่งเสมอ
อืม
อย่าให้คุณพ่อคุณแม่อยู่กับเด็กรับใช้ที่บ้าน
ครับ
จะต้องมีลูกคอยดูแลอยู่เสมออย่างน้อยต้องกินข้าวเย็นด้วยกันถามไถ่ทุกสุขด้วยกันนี่
อืม ค่ะ
ครับ
สำคัญมากนะฮะ
อืมค่ะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าลูกคนไหนเนี่ยไม่ได้ดูคุณพ่อคุณแม่เลยเนี่ยแสดงว่าเราละเลยไปละ
ครับ
จะต้องเอาท่านเนี่ยไปไว้กับลูกคนหนึ่ง
อืม
ครับ
นะถ้าเกิดว่าลูกคนหนึ่งดูไม่ไหวก็ให้ผลัดเปลี่ยนกันไป
ครับ
อืม
เช่นว่าเดือนนี้อยู่บ้านนี้เดือนนี้ไปอยู่บ้านนั้นอย่างน้อยให้อยู่กับลูกพออยู่
ครับ คือต้องคอยสังเกต
ถ้าเกิดสังเกตจะเห็นเอง
อืม
อืม
ว่าท่านทำอะไรไม่ได้
ครับ
ฮะ
บ้านไหนมีลูกน้อยนี่ก็เครียดเหมือนกันนะพี่ตั้ม
ก็ไม่เครียดถ้าเกิดว่าเขาอยู่กันได้อย่างอบอุ่น
อืม
ก็ไม่เครียดฮะ
อืม
ครับ
เขาก็จะเห็นเองนั่งกินข้าวด้วยกันก็จะรู้เองว่าคุณแม่ทำอะไรไม่ได้คุณแม่กินอะไรไม่ได้
ครับ ครับ ครับ
คุณแม่หยิบอะไรไม่ได้คุณแม่เดินลำบากขึ้นแล้วก็จะแก้ไขปรับปรุงไปได้เองเสมอ
อืม
ครับ
ค่ะ มีอา
สำคัญคืออย่าอย่าทิ้งท่านให้เอาใจ
อืม ครับ
อืม
ใส่ก็จะเห็นเอง
ครับ
มีอาการอะไรที่มือดูแล้วเนี่ยแบบเฮ้ยร้ายแรงแล้วต้องรีบละ
ครับ
เช่นแบบ
มือสั่นหรือว่า
มือสั่นมากๆปากเบี้ยวไปข้างหนึ่งอะไรเงี้ยคุณหมอ
มีอาการเดินเซ มีอะไรที่คุณหมอพบบ่อยๆไหมครับที่จะแนะนำ
เออจริงๆแล้วนะฮะ
ครับ
ทุกอันที่ดูแล้วไม่ดีเนี่ยถือว่า
ค่ะ
ไม่ดีทั้งสิ้น อย่างเช่นเมื่อไหร่เดินเซก็แปลว่าหกล้มได้
อืม
ครับ
เมื่อหกล้มก็แปลว่าหักได้
อืม
ดังนั้นก็แสดงว่าต้องมีการคนประคองแล้ว
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
หรือว่าถ้าเกิดอะไรที่ไม่ดีที่ไม่แน่ใจปากเบี้ยวต้องพาไปหาคุณหมออยู่แล้ว
อื
ครับ
ฮะเพราะฉะนั้นเราดูไปตามคล้ายๆว่าตาม
ม
common sense สัญชาตญาณ
ค่ะ
ครับ
เราจะรู้เองว่าป่วยแล้วต้องไปหาหมอ
ความ
อืม
เหมือนลูกเราอะฮะเราดูแลลูกเรารู้ว่าลูกเราป่วยแล้วต้องไปหาหมอเรา
ค่ะ
ครับ
ยังรู้เลย
ค่ะ
ครับ
ทำไมคุณพ่อคุณแม่ป่วยไปหาหมอเราจะไม่รู้
อืมครับ
ค่ะ
ถ้าเราได้ดูเรารู้อยู่แล้ว
คุณหมอคะ ผู้สูงวัยเนี่ยความถี่ในการตรวจสุขภาพเนี่ย ควรจะถี่กว่าปีละครั้งไหมคะ?
ปกติแล้วเราจะตรวจปีละสองครั้งถ้าแข็งแรงดีนะฮะ
อืม ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเจออะไรก็บ่อยกว่านั้นแล้วฮะ
ครับ
อืม
ซึ่งส่วนมากมักจะเจอใช่ไหมฮะ
ใช่
ครับ
ถ้าเจอความดันสูงกินยาก็ต้องทุกสองเดือน
ครับ
เพราะโรงพยาบาลมันจะไม่จ่ายเกินสองเดือน
อืม
ครับ
ประกันสังคมจ่ายแค่สองเดือน
ค่ะ
บางแห่งก็จ่ายบางโรงพยาบาลข้าราชการจ่ายสามเดือนดังนั้นเนี่ยก็จะเป็นการนัดทุก สองสาม เดือนโดยปริยายไปอยู่แล้ว
ค่ะ
ถ้าเราเจอโรคภัยไข้เจ็บ
ครับ
ก็คือจะต้องดูแลอย่าง
ฮะ
พาพบแพทย์
ใกล้ชิด
ใกล้
บ่อยๆ
นิดหนึ่ง
ชิดบ่อยๆใช่ฮะ
ครับ
ค่ะ คุณหมอคะ โรคที่แบบเรียกได้ว่าท็อปฮิตเลยในผู้สูงอายุคืออัลไซเมอร์
อืม ได้ยินบ่อยมากช่วงนี้
อัลไซเมอร์เนี่ยสามารถดูแลหรือว่าป้องกันได้ก่อนล่วงหน้าไหมคะ?
อืม อัลไซเมอร์จริงๆแล้วเป็นความจำเสื่อมก่อนวัยอันสมควร
อ๋อ ต้องใช้คำว่าก่อนวัย
ครับ
ใช่ฮะ
แล้ววัยที่สมควรนี่กี่ขวบคะคุณหมอ?
ใครที่ควรจะจำไม่ได้เลยอย่างมากอย่างสมมติอายุเก้าสิบปีจำลูกหลานไม่ได้นี่โอเคไหมฮะ
โอเคค่ะ
โอเคถ้าห้าสิบปีล่ะ
ไม่โอเค
เร็วไปแล้วครับ
ห้าสิบปีเนี่ยเรียกว่าอัลไซเมอร์
ครับ
เออ
เก้าสิบปีเรียกว่าความจำเสื่อมตามวัย
ค่ะ
ครับ
เป็นเรื่องธรรมดา
ครับ
ห้าสิบปีนี้เรียกว่าอัลไซเมอร์อัลไซเมอร์เนี่ยบางคนเป็นตั้งแต่อายุสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ
อืม
อืม
หกสิบเนี่ยถึงขั้นลืมไปแล้วว่าช้อนนี่ใช้ทำอะไร
ครับ
อ๋อ
ช้อนเหรอเนี่ยช้อนคืออะไรนี่คืออัลไซเมอร์อายุแค่ห้าสิบ
อืม
หกสิบก็เป็นแล้ว
อืม
ครับ
เป็นความเสื่อมที่รุนแรงหยุดไม่ได้แล้วก่อนวัยอันควร
อ
ครับ
อ่า
ืม
งั้นคนธรรมดาไม่ค่อยเป็นนะอัลไซเมอร์เวลาจะเป็นมันจะเป็นมากขึ้นมาเลย
ครับ
แล้วก็เป็นเร็วมาก
ครับ
เริ่มแต่ว่าพูดซ้ำๆพูดแล้วก็เหมือนกับลืมไปแล้วแป๊บเดียวลืมแล้วพูดใหม่ก็เลย
เพิ่งพูดเมื่อกี้นี้ลืมแล้ว
ลืมไปแล้ว
ครับ
อืม
นี่คืออัลไซเมอร์
แล้วมีวิธีการป้องกันไหมคะคุณหมอ?
ไม่ค่อยมีฮะเพราะว่าเราไม่ค่อยรู้ซ้ำว่ามันเกิดจากอะไรแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราพักผ่อนดีกินอะไรดีก็เชื่อว่าหรือกินน้ำชากาแฟอะไรที่เขาว่ามันจะไม่ทำให้เป็นก็อาจจะ
อ๋อ ค่ะ
ครับ
ไม่เป็น
ค่ะ
อืม
ฮะ
ถามต่อคุณหมอสมมติว่าเริ่มมีอาการอัลไซเมอร์ เช่นสมมติเราพูดซ้ำเมื่อกี้ที่คุณหมอเรียนอะนะคะ
ฮะฮะ
แล้วพอเราเจอปุ๊บ มันรักษาก่อนมันจะหายไหมคะคุณหมอ?
ถ้าเกิดอัลไซเมอร์นั้นเนี่ยเกิดจากสาเหตุที่กระตุ้นมันแล้วรักษาได้มันจะดีขึ้นมากเช่นบางคนอัลไซเมอร์จากเส้นเลือดสมองตีบ
อืม
ครับ
เพราะคอเลสเตอรอลสูง
อ๋อ ค่ะ
อืม
อย่างเงี้ยพอกินยาแล้วคอเลสเตอรอลเส้นเลือดโล่งขึ้นอัลไซเมอร์ก็ดีขึ้น
อืม
อืม
บางคนพอพอความจำเสื่อมไปประสบโอ้โหไขมันในเลือดสูงมาก
ครับ
พอกินยาแล้วเลือดไหลเวียนดีความจำดีขึ้นมา
ครับ
อ๋อ
ถ้าเราเจอสาเหตุอย่างเงี้ยแล้วเราแก้ได้เนี่ยมันจะหายได้
ครับ อื
ฮะ
อืม
ม
มันแล้วแต่เหมือนกันเนาะ
ครับ
มันแล้วแต่แต่ถ้าบางทีตรวจปกติหมดเลยมีแต่ความจำเสื่อมอย่างเดียวอย่างเงี้ยจะหายไม่ได้
ครับ
ค่ะ
อืม
จะแก้ยากฮะ
คราวนี้ข้อห้ามที่ห้ามปฏิบัติเลยในผู้สูงวัยคืออะไรคะคุณหมอ?
ครับ
ห้ามปฏิบัติเลยในผู้สูงวัยก็คือห้ามละทิ้งเขา
โอ้
ครับผม
อันนี้สำคัญนะคุณผู้ชม
ครับ
นะเมื่อไหร่ละทิ้งที่อื่นก็เป็นอันจบสิ้นกันถ้าเราไม่ละทิ้งเราจะพบเราจะรู้เองว่าอะไรที่เขาทำไม่ได้
ค่ะ
ถ้าเราละทิ้งเขาเนี่ย คนสูงวัยบางคนอาจจะปีนอะไรไปเก็บอะไรก็ได้
ครับ
เพราะว่าคนสูงวัยโดยปกติจะเชื่อว่าตัวเองยังทำได้อยู่จริงไหมคะคุณหมอ
ฮะ ใช่ฮะอาจจะต่อโต๊ะขึ้นไปเพื่อจะหยิบอะไรสูงๆซึ่งเราถ้าเราอยู่ตรงนั้นเราไม่มีปัญญาให้ท่านทำ
ใช่
ใช
อย่างนั้นเลย
ใช่ครับ
่
แต่พอเราละทิ้งท่านเนี่ยท่านอาจจะถึงกับปีนออกนอกบ้านไปช่วยแมวที่ระเบียงก็ยังได้เลย
ครับ
ท่านคิดว่าท่านทำได้อยู
ใช่แล้วก็อาจจะบาดเจ็
ใช่
่
บหกล้ม
ดังนั้นหัวใจสำคัญคืออย่าละทิ้งเขา
อื
ใช่ครับ
โดยที่ไม่มีใครอยู่เฝ้า
ม
ครับ
ค่ะ
ฮะ
ครับ
เอาละค่ะคุณหมอคะมีคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านคำถามแรกนะคะถามว่าอาการกระดูกทับเส้นประสาทค่ะคุณ
ครับ
ฮะ
หมอจำเป็นต้องเกิดเฉพาะผู้สูงวัยไหมหรือว่าผู้สูงวัยมีเปอร์เซ็นต์การเกิดมากกว่า
อืม
ฮะ
ครับ
ไหมคะ
คนเราแปลกอย่างหนึ่งพอเสื่อมกระดูกจะงอกขึ้นทั้งตัว
งอกออกมาอีกเหรอคะคุณ
ครับ
ฮะ
หมอ
ทุกคน
ทุกคนงอกตามข้อต่อ
ตามข้อต่อครับ
ไม่ใช่ว่าแขนยาวขึ้นไม่ใช่อย่างนั้น
อืม เออตกใจ
ครับ ๆๆ
ไม่ใช่
หนูคิดว่าหนูจะสูงขึ้นอีกงอกออกมา
หรือว่าจะมีเขาออกมาก็ไม่ใช่งอกตามข้อต่อ
ครับ
ค่ะ
ตามข้อมือจะมีงอกนิดๆหน่อยๆออกมาซึ่งชอบจะกดทับเส้น
ครับ
อื
อืม ครับ
ม
ดังนั้นก็เจอในคนสูงวัยกว่าแน่นอน
ครับ
พอกดทับเส้นคนเราเนี่ยไขสันหลังเนี่ยเป็นที่เส้นประสาทออกมา
อืม ค่ะ
ครับ
งั้นพอกดที่คอก็จะลงมาที่แขนชาได้
ครับ
อืม
กดที่ตรงเอวก็ลงมาที่ขาได้ขาอ่อนแรงขาชาได้
ครับ
แล้วมันป้องกันได้ไหมคะ
ป้องกันไม่ค่อยได้
อืม เพราะเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะเกิดที่ไหน
ฮะถ้าจะเกิดก็ต้องเกิดใช่ฮะ
ไม่เกี่ยวกับการกินแคลเซียมเยอะไปใช่ไหมคะ
ครับ
ไม่เกี่ยวกับการกินแคลเซียมเยอะไปเลยตรงกัน
ไม่เกี่ยว
เออ
ข้ามบางทีกินแคลเซียมน้อยไปกระดูกทรุด
ครับ
พอทรุดแล้วเนี่ยเบี้ยวเสียดสี
ครับ
อืม
การเสียดสีเหนี่ยวให้กระดูกงอกอีก
ก็ไปทับเส้นอยู่ดี
กดเส้นเร็วกว่าเดิมอีก
ไปกันใหญ่อีก
หนักกว่าเดิม
อ่าเพราะฉะนั้นเลยไม่เกี่ยวเลยฮะ
ครับ
อ๋อค่ะคำถาม
ฮะ
ได้ครับ
ข้อต่อไปค่ะพี่ตั้ม
คำถามต่อมาครับผม อยากให้คุณพ่อออกกำลังกายง่าย ๆ ภายในบ้านครับ มีวิธีไหนแนะนำไหมครับคุณหมอครับ
วิธีง่ายๆคือก็จัดให้ท่านที่ให้ท่านออกสิใช่ไหมฮะ
ครับ
เดินอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เดินแกว่งแขนหรือว่าอะไรครับ
อ่า เดินแกว่งแขนหรือจัดกิจกรรมให้ท่านออก
ครับ
ถ้าเราไม่ละเลยเราค่อยๆสังเกตเราก็จัดที่ให้ท่านได้เอง
ครับ
ค่ะ
เช่นอาจจะเปิดกังนำ
<laughs> หนักไปคุณหมอ
ทำไร อาจจะ
คุณพ่อคุณแม่อาจจะไหวนะอา
ให้มันน้อยกว่ากังนำหน่อยก็ได้
ครับ
แล้วก็จัดที่กิจกรรมลูกหลานมาเต้นด้วยกัน
อา
ครับ
ใช่ไหมมันก็ได้ออกกำลังกายแล้ว
ให้ท่านได้ขยับ
ครับ
ใช่เราค่อยๆสังเกตแล้วก็จัดที่ในบ้านให้ท่านได้ออก
หน่อยเนาะ
เป็นกิจกรรมครอบครัว
จริงๆโบชอบกิจกรรมการพาท่านไปเดินเล่นมากเลยนะพี่
ใช่ฮะ
ครับ
ตั้มเดินเล่นในสวนสาธารณะหรือในหมู่บ้านเนี่ยเดินไปคุยไปอ่ะ
ใช่ฮะ
ใช่
ฮะ
เออว่าท่านว่ายน้ำได้ไหมคะคุณหมอ
อ่า ก็ถ้าในบ้านไม่มีสระว่ายน้ำ การว่ายน้ำได้เนี่ยมันเป็นเรื่องดีนะฮะแต่ว่าการว่ายน้ำจริงๆแล้วก็เป็นเรื่องยากเพราะว่าตอน
ครับ
อา
แต่งตัวแต่งชุดว่ายน้ำหกล้มลื่นในห้องน้ำการลงกระไดขั้นไปน้ำเป็นเรื่องยากมาก
เออ เออๆๆๆๆ
สำหรับคนไทยไม่ใช่ว่าจะว่ายกันได้ทุกคนหรอกนะฮะ
ครับ
ส่วนมากคนไทยเนี่ยแค่เดินก็ดีแล้ว
อืม
ครับ
อืม
เดินในบ้านเดินทำสวนเดินดูอะไรพาเดินอะไรอย่าง
พาเดินไปเที่ยวสวนทั้ง
อ
นี้เป็นต้น
ครอบครัว
ืม
ใช่ฮะหรือว่าเต้นแกว่งแขนแกว่งขวาหรือว่าอย่างที่สวนลุมอะฮะที่เขามีมวยจีนน่ะ
ครับ ครับ ครับ
นั่นน่ะสุดยอดที่สุดเลย
อาไท่เก๊ก อ
ครับ
แล้วถ้าใครพาไปเล่นแอโรบิกหรือมวยจีนในหมู่บ้าน
า
ครับ
ได้เนี่ยจะเป็นสุดยอดของความสุขในคนสูงอายุ
ครับ เห็นผู้ใหญ่มีลำ
แต่ถ้าเกิด
เออ
กระบอง
ถ้าทำไม่ได้บ้านอยู่คอนโดอย่างเงี้ยฮะมันไม่ได้มีสวนเสริญอะไรใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
เราก็จัดบ้านให้ท่านเนี่ยเป็นมุมออกกำลังกายของพวกเราเปิดเพลงเปิดดักกังนำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
อืม
ก็ทำได้
ครับ
ค่ะคำถามข้อต่อมาค่ะคุณหมอคะถามว่าการจัดที่นอนให้ผู้สูงวัยควรจัดอย่างไรคะบางคนใช้ที่นอนแบบแข็งบางคนใช้ที่นอนแบบนุ่มแบบไหนดีกว่ากันคะ
ครับ
แบบที่ท่านชอบ
อืม
อืม
อ๋อ ไม่ได้ระบุด้วยว่าต้องแข็งหรือไม่แข็ง
มันไม่เกี่ยวกับการแบบปวดหลังอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะคุณหมอ
ฮะ
ครับ
เรื่องนี้พูดยากถ้าเกิดที่นอนเนี่ยนะฮะลุกขึ้นมาแล้วบุ๋มเป็นรูปหลังเลยเนี่ย
ครับ ครับ
เป็นแอ่ง
เป็นแอ่งไปเลยเนี่ยบางคนก็ปวดหลัง
ครับ
บางคนก็ดันชอบ
อืม
อา
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าที่นอนไหนเขานอนแล้วสบายไม่ปวดหลังไม่ไม่อะไรแล้วมีความสุขที่นอนนั้นใช้ได้สำหรับเขา
ครับ ให้คุณพ่อคุณแม่สบายดีกว่านะครับ
อื ม
ใช่ฮะบางคนนอนเสื่อนะฮะ
ค่ะ
อืม ครับ
ใช่ ๆ บางคนมีบางคนชอบนอนเหมือนกับแท่นไม้อะ
เออบางคนนอนเสื่อแล้วปวด เออบางคนนอนบนแท่นไม้เย็น
ครับ ครับ
อา
ๆอย่างคุณพ่อหมอเนี่ยนอนแท่นเย็นๆเลย
ครับ
แกทำผ้าแท่นขึ้นมาเลยทีเดียว
<laughs>
กระดานแล้วเสื่อปูบางๆนอนมีความสุข
คุณหมอครับ
มากกว่านี้ก็ไม่เอา
แต่ถ้าเกิดสมมุติเอ่อ
<laughs>
คุณพ่อคุณแม่นานนอนที่นอนนุ่ม
ฮะ
ๆ เนี่ยครับ จะไม่มีผลต่อทำให้กระดูกสันหลังเนี่ย ท่านจะเสื่อมเร็วกว่าปกติอะไร
มันเบี้ยวมันคดไม่เกี่ยวไหมคะ?
ถ้าเกิดท่านนอนแล้วนะฮะไม่นุ่มเกินไปแล้วท่านไม่ได้ปวดหลังอะไรเลยนะฮะก็มักไม่เป็นไร
อย่างงี้ไหมครับต้องทำยังไงครับ ครับ ครับ
อืม
ที่นอนที่นอนดีๆเนี่ยมันก็มักจะไม่นุ่มเกินไป
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ปวดหลัง
ครับผม ได้ครับ
อืมค่ะคำถามข้อต่อมาค่ะคุณหมอคะ
กลับมาที่ ครับผม คำถามต่อมานะครับ คุณแม่เป็นคนไม่รับประทานอาหารเย็นครับคุณหมอ อย่างเงี้ยเป็นอันตรายต่อร่างกายแค่ไหนครับ
ไม่เป็นอะไรนะฮะอย่างที่บอกการไม่ทานอาหารเย็นเนี่ยบางทีก็เป็นเรื่องดีเพราะว่าเย็นแล้วเราจะนอน
ครับ ครับ ครับ
บางทีทานอาหารแล้วกรดไหลย้อนย่อยยาก
ค่ะ อ๋
ระบบการย่อย
การที่เขาไม่ทานอาหารเย็นก็อาจจะดีเหมือนกันถ้าเขาทำ
อ
ครับ
สม่ำเสมอแล้วไม่ป่วยไม่ไข้ก็เหมือนพระอาจจะอายุยืนและดีก็ได้
อืม
ครับ
ฮะ
ครับ ไม่ได้เป็นสาเหตุอะไร
อืม
เพียงแต่ว่าต้องคอยดูแล
ค่ะ
คุณแม่ว่าเป็นยังไง
คอยดูแลว่าท่านมีปัญหาไหม
อ
ครับ
มีหิวกลางคืนไหม
า
ครับ
มีอะไรไหม
อืม
ฮะ
อาอา
ครับผมเชิญคุณมดครับ
ข้อต่อมาค่ะ ดิฉันอายุ หกสิบแปด แล้วค่ะ
นะฮะ
ไม่ใช่หนู <chuckles> คน
อ๋อ
คุณผู้ชมค่ะ
<laughs> คุณผู้ชมครับ
ถามว่า
สูงวัยแล้วนี่
ครับ
<chuckles> แล้วก็เคยเป็นเบาหวานมาก่อนค่ะแต่ตอนนี้คุณหมออนุญาตให้ทานของหวานได้บ้างแล้ว
ฮะ
ดิฉันควรจะกลับไปทานของหวานไหมคะ หรือว่างดต่อไปดี
อืม อืม
หกสิบแปดแล้วนะคุณหมอ
ก็ ในเมื่อคุณหมออนุญาตให้ทานของหวานบ้างแล้วก็ควรจะทานของหวานบ้างแล้ว
แต่ไอ้คำว่าบ้างนี่มันยากเหมือนกันเนาะ
อืม
ก็บ้างแหละ
ต้อง ต้องคอยดูแล
อ๋อ
เกิดคุณพ่อคุณ
ฮะ
ค่ะ
แม่ทานเยอะไปก็ต้องอาจจะควบคุม
คือทำชีวิตให้มีความสุข
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยคนที่เป็นเบาหวานถ้าไปสตริกกับท่านมากมายเนี่ยนะฮะดุพ่ออย่ากินนะเนี่ยบางทีบาปนะฮะ
เครียด อืม
คนไข้ผมเนี่ยให้กินเลยแหละ
เหรอคะคุณหมอ?
ฮะผมรักษาเบาหวานมาเยอะแยะแล้ว
ครับ
ถ้าคนไข้คนไหนน้ำตาลคุมได้แล้วก็ไม่สูงมากยาเบาหวานเอาอยู่ผมก็ให้กินหวาน
ครับ
ฮะ
อ้อ
แล้วก็ถ้าเกิดกินหวานมากไปนิดหน่อยผมปรับยาได้ผมก็ปรับยาตามให้
อืม
นะ
อืม
ให้เขาได้มีความสุขแต่ถ้าเกิดว่ามันปรับไปได้ค่อยบอกเขาว่าเขาต้องคุมไม่งั้นจะโดนฉีดยา
ครับ
อืม
แต่ถ้าโดนฉีดยาก็จะฉีดให้ฉีดยาอีกเพราะว่าฉีดยาสมัยนี้มีความสุขฉีดยาแล้วจะกินอาหารได้มากขึ้นแล้วก็เข็มก็จะเล็กมากและฉีดที่เข็มปากกาไม่เจ็บ
อืม ความเครียดนี่เพิ่ม เพิ่มน้ำตาลในเลือดไหมคะ?
ความเครียดเนี่ยเพิ่มน้อยฮะต้องเครียดระดับผีหลอกหรืออะไรอย่างเงี้ยเลยทีเดียวจะเพิ่มน้ำตาลในเลือดได้
อืม ครับ <chuckles>
ฮะ
เครียดระดับสงสัยว่าเป็นเอดส์
ดังนั้น เอ่อเอ่อระดับนั้นนะฮะหรือหมาไล่กัดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อาอันนั้นถึงขั้นแน่นอนครับ
ค่ะ
ปกติก็จะน้อยดังนั้นเนี่ยก็กินบ้างแต่ไม่หวาน
ครับ
อืม
จัด
อื
นะฮะแล้วก็ไม่กินถึงน้ำหวานมักจะหวานจัดต้องกินน้ำหวานอย่าหวานมาก
ม อา
ครับ
ขนมหวานนิดหน่อยให้เขา
ค่ะ
ทานได้
พอมีความสุขและน้ำตาล
ทานได้
อ้อแต่จริงนะพี่ตั้มคุณหมอคะ
คุมได้ ผมไม่ได้ห้ามหมด
บาง
ฮะ
คนป่วยคนป่วยเบาหวานเครียด
ครั้งไปห้ามมากไป
คุณพ่อเพื่อนค่ะ
อืม
ฮะ
ทะเลาะกับเพื่อนตอนข้าวเย็น
ครับ
เพื่อนบอกให้ทานข้าวน้อยหน่อย
ฮะฮะ
ทานผลไม้หวานน้อยหน่อย
ครับ ครับ
ทุกคนขึ้นนอนไปแล้ว ตอนกลางคืนพ่อลงมากินช็อกโกแลตหมดตู้เลยอะ
ครับ
เออ
คือเหมือนกับประชดเลยอะ
เออใช่ถ้าเกิดเพื่อนไปว่านี่บาปเลยนะฮะ
อืม ครับ
<clears throat>
ยิ่งอันตรายใหญ่เลย
อ่าจริงๆฮะอันตราย
กลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งไป
ครับ
เลยเป็นบาปเลยเพราะว่าพ่อแม่นี่เป็นโหเป็นผู้บุญมากเลย
เลยอะ
ครับ
ไปว่านิดว่าหน่อยเนี่ยเราก็เรียกว่าซวยหลายชาติ
ไม่ได้เลยนะเออ
รับกรรมหลายร้อยชาติเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องไปว่าท่านเลยตอนนั้นก็หมอถึงให้กินไงฮะผมผมไม่ได้
ครับ
อืม
สตริกเรื่องอาหารในคนไข้มากนักเลยนะฮะถ้าน้ำตาล
ครับ
อืม
เขาคุมได้
ครับ
ค่ะ
ฮะคนไข้ถึงชอบมาอยู่กับผมมากเลยทีเดียว
ให้มีความสุข ให้มีความสุขทางกายทางใจครับ
ที่อื่นเขาห้ามนี่ก็ไม่ห้าม
ครับดีกว่า
<laughs> ค่ะ คำถามข้อต่อไปค่ะพี่ตั้ม
ครับคำถามต่อไปครับ คุณแม่ผมขับถ่ายลำบากมากครับ มีวิธีแก้ไขไหมครับ หรือมีข้อแนะนำสำหรับผู้สูงอายุไหมครับ เรื่องระบบขับถ่าย
อืม
น่าจะหมายถึงท้องผูกจริงไหมฮะ
ท้องผูกครับ
ค่ะ
ก็ step แรกให้คุณแม่ทานมะละกอสุกทุกวัน
ครับ
อืม
ถ้ามะละกอสุกทุกวันบางคนน้ำส้มก็ได้
ครับ
อืม
ถ้าเกิดสองตัวนี้ไม่ช่วยก็ค่อยเป็นน้ำลูกพรุน
ครับ
ถ้าน้ำลูกพรุนไม่ช่วยค่อยเป็นมะขามแขก
อืม
มะขามแขก
ซึ่งเป็นยาระบาย
เรียงลำดับไป
อืม
เรียง
นะ
เรียงลำดับเลย
ลำดับไป
อา
ครับ
ฮะ
ค่ะรับประทานได้ทุกวันไม่มีปัญหา
ทานอาหารพวกย่อยง่าย
เผื่อแล้วได้ก่อนไม่ได้ค่อยเป็นยาเป็นยาแล้ว
ครับผม ครับ
อา
ข้อเสียคือจะต้องติดยาติดก็ติดเถอะเพราะว่ายาเป็นปัจจัยสี่
ครับ ครับ
ถ้าคุณแม่อายุมากอยู่แล้วเนี่ยติดก็ช่างมันเถอะให้มีความสุขไว้ก่อน
ค่ะ
ครับ
เออนะคะอา
จริงไหมฮะ
ครับ
คำถามข้อต่อมาค่ะพี่ตั้มเขาถามว่า
ครับ
คุณพ่อเนี่ยเป็นโรคกระดูกเสื่อม
ครับ
ข้อเสื่อม มีสารอาหารอะไรที่แนะนำให้รับประทานได้ไหมคะ
ต้องกินอาหารที่มีแคลเซียม
ครับ
แคลเซียม
ถูกไหมฮะอย่างนี้เป็นต้น
ปลาร้าเจ็ดช้อนโต๊ะ
อืม
กระดูกเสื่อมข้อ
นม
กะปิเจ็ดช้อนโต๊ะนมวันละสองแก้ว
เสื่อม ครับ
นมเออเป็นต้น
เป็นต้น ฮะ
ครับ
แล้วก็สามารถบริหารข้อนั้นได้เบาๆถ้าไม่เจ็บ
บริหารยังไง
การบริหาร
อืม
คะคุณหมอ
ข้อสมมติเป็นที่ข้อเข่านะฮะ
ค่ะ
ครับ
การบริหารก็คือนั่งห้อยขาแล้วก็ยกขาขึ้นช้า
ครับ
อ๋อ
ๆน้ำหนักจะไม่ลงเข่าน้ำหนักลงก้นเห็นไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ทำนี้เช้ายี่สิบเย็นยี่สิบข้อเข่าก็จะกล้ามเนื้อนี้แข็งแรงขึ้น
อ
ครับ
กล้ามเนื้อนี้จะไปเอ็นไปสองข้าง
า ค่ะ
ครับ
ทำให้เข่าไม่ขยับซ้ายขวา
อื
ปกติ
อืม
ม
เข่ามันอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
งี้พอเข่าหลวมเนี่ยมันจะโคลกเคลกบดขยี้
อ๋อ มันจะไม่พอดี
งั้นพอข้อแข็งแรงขึ้นมันจะฟิกให้เข่าอยู่ท่านี้เท่านั้นไม่มี
ครับ
อืมอืม
ซ้ายไม่มีขวา
ครับ
นี่ก็ทำให้ข้อดีขึ้น
ค่ะ
อื
อ๋อ ค่ะ คุณหมอคะถามต่อเลยค่ะ
ม
อันนี้อาจจะเป็นเรื่องทางจิตใจเล็กน้อย
ครับ
ฮะ
คนแก่ขี้บ่นทำไงดีคะคุณหมอ
ทนเลย
อืม
คิดซะว่าโอ้เนี่ยบ่นดีท่านกำลังให้พรเรา
<laughs>
ให้อดทน
บางที อยากทราบว่า inner ของของ
อ่า
อาจจะเริ่มมาจากสภาพจิตใจหรือเปล่าไม่แน่
ของผู้สูงวัยเนี่ยเออเขา
ฮะฮะ
ครับ
บ่นเขาบ่นเพราะอะไรอะคุณ
อา
อ่า
หมอ
ทนเลยแล้วก็แก้ที่สาเหตุอย่าไปหงุดหงิดนะฮะ คนแก่ให้ที่บ่นเนี่ยแสดงว่าเขาเนี่ยอ่าเป็นเนื้อนาบุญของเราแล้ว
อืม อ
ครับ
เราได้ฝึกขันติ
ืม
ครับ
อืม
แล้วเขาก็เป็นเนื้อนาบุญเราการที่เราทนคนแก่ที่บ่นได้มากได้บุญมากที่สุดเลย
ครับ ครับ
ยิ้มสู้ไปก่อน
ครับ
ยิ้มสู้เลยให้รู้เมื่อไหร่คนแก่ที่บ่นกำลังให้พรเลยนะ
อา
ครับ
ฮะเหมือนพระกำลังให้พรเลยทีเดียวเพราะมันคือเนื้อนาบุญออกมาแล้ว
ค่ะ อา อ
อืม
เราอดทนแล้วก็สู้ไปพูดดีๆอะไรดีให้คนแก่มีความสุขได้ได้บุญมหาศาลมากเลย
า
ครับผม
อืม
อดทนเอาแล้วค่อยๆแก้สาเหตุเอา
หรือว่าจริงๆอาจจะเป็นอย่างที่พี่ตั้มบอกนะ
ครับ
คือบางทีสภาพจิตใจแกเราทอดทิ้งแกหรือเปล่า
ดูตัวเราไงใช่
แกน้อยใจอยู่หรือ
ใช่ฮะ
ครับ
เปล่า
อดทนเลยแล้วก็สำรวจตรวจสอบ
เออ
ก็ไปเอาใจครับ
ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรแล้วก็แก้ที่เหตุ
ครับ
ค่ะ คุณหมอถามเพิ่มเติมนิดเดียวค่ะ เขามีจิตแพทย์สำหรับคนแก่ไหมคะ
จริงๆแล้วนี่นะฮะจิตแพทย์ที่ดีที่สุดก็คือความเข้าอกเข้าใจของลูกหลาน
อืม
อื ม
เพราะว่าจิตแพทย์จะมีประโยชน์ต่อเมื่อต้องการใช้ยาบำบัด
อ
แต่ถ้าเกิดใช้ความเอาใจใส่และความดูแลเนี่ยจิตแพทย์น่ะสู้ลูกหลานไม่ได้เลย
ืม
ครับ
อืม
ลูกหลานที่เอาใจใส่มีค่ายิ่งกว่าจิตแพทย์เป็นร้อยคนพันคน
จะรู้จักเข้าใจสังเกต
อืม
ใช่ฮะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ชมคะ
ฮะ
ครับ
ได้ทราบข้อมูลดังนี้แล้วเนี่ยนะคะ เรียกว่าเราต้องดูแลผู้สูงวัยเนี่ย เรียกว่าอย่างใกล้ชิดและด้วยความเข้าใจนะ
ครับ ใช่แล้วครับ
นะคะเอาเป็นว่าคุณผู้ชมฟังแล้วเนี่ยนะคะ มองย้อนกลับไปดูคนที่รักเราแล้วก็เรารักที่บ้านที่อยู่กับเราตอนนี้ว่าเราดูแลท่านได้ดีแล้วหรือยังนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณค่ะ คุณหมอตั้มนะคะ นายแพทย์จักรพงษ์ ไพบูลย์ค่ะ ขอบพระคุณค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
ขอบคุณ
คะ
สวัสดีครับ
มากครับคุณหมอครับ
แต่คุณผู้ชมยังอยู่กับเรานะคะ ในช่วงหน้าเราจะกลับมาแนะนำผลิตภัณฑ์เพื่อผู้สูงวัยโดยเฉพาะช่วงนี้พักสักครู่เดียวค่ะ
เดี๋ยวกลับมาครับ